ดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอ้วนเตี้ยพาตะลุยเด้อค่ะ พาเข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าจ้า มามื้อนี้ก็เห็นเนาะรถแล่นผ่าน ฮู้อยู่ดอกว่าเป็นทางใดเนาะ ไปไปลุ้นไปชมนำกันค่ะมื้อนี้เราสิเป็นจั่งใดหมานบ่ไป เจอแล้วนี่กำลังสวยๆ สวยๆเลย นี่
มาลุ้นนำกันว่า เฮาสิหมาน
ดอกบาน ข้าวไข่พูน สองดอก นี่ อุ้ยอุ้ยข้างพี่อีกข้างพี่อีก นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เด้อดอกหนึ่งบุญเขาเหยียบ เนี่ยบ่เห็นจั่งใดบุ ดอกนี่ดอกยางใหญ่ งามแฮง ไต่พุ่มใหม่จ้า ใช่ล่ะ นี่เอง อืม อืม อุ้ยขาแม่เบิ่งพี่น้อง นี่เบิ่งนี่ นี่นี่ อุ้ยงามแฮงนี่ อืม กำลังขึ้นงามอีหลีพี่น้อง อืม งามงาม ใส่อีก เห็นมีน้ำมูลอีกไหม นี่ ใหม่ๆบ้าง อู้ย เห็นดอกตุ้มน้ำนี่ดอกบานก่อน นี่ นี่ นี่ใส่เนาะ อีกบ่ หมดแล้ว เปิดเปิด นี่ นี่ ดอกแบบงาม ตุปุอยู่ โอ้ยนี่ ใส่อีกดอกนึงนี่ สองดอกเลยจ้า นี่ เอ้าโอ้ยพุ่น เปิดทางหนึ่งอยู่ทางหนึ่ง นี่ ดอกสวยมาก อืม ดอกใหญ่แฮงดอกนี่ สุดยอด เบิ่งดอกนี่บานอยู่ใน โพนนี่ สุดยอด โอ้พุ่น ถ้าจะเคลียร์หม้องหนึ่งเห็ดอยู่หม้องหนึ่ง โอ้โหดอกแหม พุ่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ย ถึกแมงกินบ่นี่ เคลียร์ปั๊บไปปั๊บโลด เอาดอกนี้แทน โอ้ยเห็ดอ่อน ป๊าดอยู่ข้างทาง เดี๋ยวนะอีกดอกหนึ่ง นี่ เป็นหมู่ โอ้ยเห็ดคือเน่าหมด ใหญ่แฮง อื้อหือ เอาดอกบานบัดนี้ นี่
เหมือนจะวนมาออกอีกรัวเฮ็ด้เพิงเขานี่ไหม
โอ งามแท้
งามๆเลย
อืม นี่จ้า โอ้ยหลังเลย เอาได้บ่ โอ้ยเอาบ่ได้แตกหมดจอดบ่เอาแล้ว โอ้ยหลังแหล่จังงาม โอ้หลังแหล่ดอกงามจังเลย หืมมีแต่ดอกน้อยๆขึ้นเนาะ เนี่ยเนี่ยมาเห็นอยู่หัน ไม่ใช่วันนี้เออ นี่ พุ่นพุ่นทั้งพุ่นอีก ทั้งเบิ้งทั้งเบิ้ง ชิบ นี่ นี่จ้าเห็นเขาเคี้ยวน้ำเต็มอยู่ นี่หลีใบตองอยู่อุ้ยลูกน้อยมันเอาไว้ก่อน นี่ จ้านี่ดอกใหญ่ซะด้วย อยู่ในเงาไม้ อุ้ยทางไหลงามแห้ง นี่ ดอกปุ่มๆดี เห็ดรังแหล่ขึ้นมางามเถอะ จังบ่จังกับเบิ่งเอาพี่น้องมื้อนี้เบิ่งเอา เบิ่งเบิ่งความหมานของเฮา เต็มกระตาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเบิ่งเอา ล้นทีบเลยโอ้โหสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง เอาความหมานของเฮาสุดยอดแฮง มื้อนี้เฮาก็เลยได้ออกจากป่ามาแล้วล่ะ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้วนเตี้ยพาตะลุยนำพิกัดมื้อนี้ที่เฮามาก็คือ พิกัดอบต.สร้างถ่อเด้อค่ะเด้อเห็ดกำลังออกนะหากก็ลองมานำเพิ่นถือว่าหมานมากมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะมื้อนี้อ่ะลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะมื้อนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะอบต.สร้างถ่อนะจ๊ะ
สวัสดีครับ